เป็นละครที่โคตรสนุกเลยอะ
นี่อย่าบอกนะว่าที่เธอทำเพื่อแก้แค้นที่พวกเราเคยแกล้งเธอ
ใช่ แต่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะสันดานพวกเธอเองหรือเปล่า
โครงการหยุดใช้ความรุนแรงและการกลั่นแกล้งในโรงเรียน มีผลตอบรับที่ดีมาก ส่วนมากจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง เพราะพวกเขาอยากให้ลูกมีสังคมในโรงเรียนที่ดี ปราศจากการบูลลี่ และดิฉันต้องขอบคุณพวกคุณทั้งสี่ที่คอลแลบกับบริษัทของฉัน และออกทุนช่วยเหลือเด็กๆด้วยนะคะ
ยินดีครับ ปกติพวกผมก็ช่วยเหลือเด็กที่ถูกบูลลี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สมัยมัธยมพวกเราก็เคยเจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกันกับตน แต่พวกเราไม่อยากให้น้องๆต้องเจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกัน
ตอนนั้นคงแย่มากเลยสินะ
ค่ะ แต่พวกเราโชคดีค่ะ ที่มีแฟนแล้วก็เพื่อนๆคอยปลอบ
แต่ว่าตอนนี้ครับในทีมขาดตำแหน่งประสานงานไปหนึ่งคนครับ
ถ้าได้คนประสานงานระหว่างบริษัทสองบริษัทที่ช่วยคำร้องจากโรงเรียนต่างๆเนี่ย จะช่วยหลายโรงเรียนได้เลยค่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เพราะมีคนมาสมัครตำแหน่งนี้เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ใครเหรอครับ
เชิญเข้ามาค่ะ นี่คือคุณไมค์เคยช่วยเหลือเด็กที่ถูกบูลลี่มาก่อน ดิฉันเลยให้มาช่วยโครงการของเรา
สวัสดีค่ะคุณเจ คุณตาเล็ก คุณเบนแล้วก็คุณเวฟ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
ทำไมแก คุณมายถึงเข้าโครงการนี้หรอคะ
ก็อย่างที่คุณโยพูดไปอะค่ะ ฉันเคยช่วยเหลือเด็กที่ถูกบูลลี่ แล้วก็เลยสนใจที่จะมาสมัครโครงการนี้ค่ะ เพราะเห็นว่าบริษัทของพวกคุณเนี่ย เข้าใจเรื่องเด็กที่โดนกลั่นแกล้งอย่างดี ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ดิฉันขอกลับบริษัทก่อนฝากคุณไม้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวฉันพาไปก็ได้ค่ะ หลีกทางหน่อยค่ะ
แกมาทำไมที่นี่
ก็มาทำงานไงคะ
อย่ามาตอแหลค่ะ ฉันรู้ว่าแกมีจุดประสงค์ไม่ดี ถึงได้มาที่นี่
ใครกันแน่ที่ตอแหล คิดดีๆนะ
ใจเย็น ค่อยๆพูดจากันก็ได้
เวฟนี่ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
ไม่ต้องมาส่งสายตาหวานใส่แฟนฉัน อย่าคิดนะ ว่าแกจะได้ทำงานอย่างสงบสุข
ทำไมล่ะคะ จะแกล้งฉันเหมือนที่เคยแกล้งตอนมัธยมเหรอ
อ๋อ หรือว่าเธออยากแก้แค้นพวกเราที่เคยแกล้งเธองั้นเหรอ ทำไม จะเดินมาสาดน้ำเหมือนที่ฉันเคยสาดเธอเหรอ หรือว่าจะเดินมาตบฉัน
จริงๆ พวกเราตอนนั้นก็ยังเด็ก ก็แค่แกล้งเล่นไปตามประสาเด็ก จริง ๆ เรื่องก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ทำไมเธอถึงยังคิดเรื่องนี้อยู่ไร้สาระ
แกล้งตามภาษาเด็กเหรอ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่า ฉันไม่ทำพฤติกรรมแย่ๆแบบที่พวกแกทำกับฉันหรอก
เกลว่าเยไมเข้ามาทำงานที่นี่ทำไมวะ
ฉันว่ามันต้องมีจุดประสงค์อะไรแน่ๆเลย
แล้วมันเดินเข้าไปทำอะไรในห้องเวฟ
ไปดูกันดิไป
มีอะไรหรือเปล่า
น้ำค่ะคุณเวฟ
แต่พี่ไม่ได้ขอนะ
แต่มาอยากบริการไงคะ มาทำอะไรกันตรงนี้เหรอคะ
เปล่าครับแค่เดินผ่านมาตรงนี้เฉย
ว่าแต่เธอเหอะเข้าไปทำอะไรในห้องเวฟอะ
ก็แค่เอาน้ำดื่มเย็นๆเข้าไปให้เขาดื่ม แค่นั้นแหละ
เห็นไหมฉันบอกแล้วมันเข้ามาอ่อยเวฟ
เรื่องเนี้ยต้องถึงเยเบส
มันอยู่ไหน อีไม
เรียกคนอื่นอีเนี่ยไม่สุภาพเลยนะคะ
ไม่ต้องมาดัดจริตค่ะแกเข้าไปทำอะไรในห้องพี่เวฟ
ก็แค่เอาน้ำเย็นๆไปให้ หรือว่า คุณเวฟอยากให้ฉันทำอะไรต่อเหรอคะ
อีบ้า
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณโย
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรคะเนี่ย
ก็งบกองกลางบริษัทนะสิ มันแบบติดลบอ่ะ
กองกลางติดลบหรือว่ามีคนยักยอกคะ
คิดว่าใช่ ฉันก็เลยต้องมาดูว่าใครเป็นคนทำ
งั้นเชิญที่ห้องประชุมเลยค่ะเดี๋ยวฉันตามเวฟให้เอง
เป็นเธอเองเหรอ
ใช่
เธอรู้ได้ยังไง
ถึงฉันจะทำฝ่ายประสานงานอะนะ แต่ฉันก็ดูบัญชีด้วย และฉันก็รู้ว่าคุณน่ะอยากยอก ฉันมีหลักฐานนะ แต่ฉันไม่ได้ส่งให้คุณโย
แล้วทำไมเธอถึงไม่ส่ง
เพราะว่า ฉันอยากได้ผลประโยชน์จากคุณไง ถ้าคุณทำตามที่ฉันขอ ฉันก็จะไม่บอกใครว่าคุณอยากยอก
ประโยชน์อะไร
พรุ่งนี้คุณเบสไม่อยู่ คุณเข้าไปในห้องคุณเวฟ แล้วก็ ไปถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ฉันหน่อย
เธอรู้
ใช่ ฉันรู้
แค่ถ่ายให้แล้วส่งใช่ไหม
ใช่
เชี่ยเจ มานี่เลย เอานี่ สัตว์เชี่ย มึงจัดคลิปกูทำไมเนี่ย
กูกูถูกสั่งมามึง
ใครสั่งมึงมา
ไอ้ชั่ว แก อีเพื่อนชั่ว
เป็นละครที่โคตรสนุกเลยอะ
นี่อย่าบอกนะว่าที่เธอทำเพื่อแก้แค้นที่พวกเราเคยแกล้งเธอ
ใช่ แต่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ที่มันเป็นอย่างเนี้ยก็เพราะสันดานพวกเธอเองหรือเปล่าฉันแค่ เผยให้เห็นธาตุแท้ก็แค่นั้นเอง
แกมันบ้า
ฉันอุตส่าห์ช่วยคุณนะไม่งั้นคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกว่า ทางแฟนแล้วก็เพื่อนสนิทคุณเนี่ย หักหลังคุณแล้วก็ยังมีเจอีกคนนึงนะที่เป็นเพื่อนสนิทคุณน่ะที่ หักหลังคุณเพื่อเอาตัวรอด
ทั้งหมดมันเป็นแผนของเธอเหรอ
ใช่ แต่มันยังไม่หมดแค่นี้นะ
ทำไมพวกคุณเป็นคนแบบนี้ ต่อหน้าช่วยเหลือเด็กที่ถูกรังแกแต่ลับหลังกลับรังแกคนอื่น ทางฉันและบริษัทคงต้องยกเลิกสัญญากับพวกคุณนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณโย
แต่เรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้ว พวกฉันก็ไม่ได้ทำแบบนั้น แกจะไม่ให้อภัยพวกฉันเลยเหรอ
ฉันจะให้อภัยก็ต่อเมื่อคนคนนั้นเนี่ยรู้สึกผิดจริงๆ แต่พวกแกอะ ไม่มีแม้แต่สำนึกผิดเลย เราจะมาขอร้องให้ฉันให้อภัยอะ ไปขอร้องคนอื่นดีกว่าปะ